มา ฮำ 2 กิโลพี่น้อง แล้วสิแบ่งใส่กิโลหนึ่ง ใส่ 1 กิโลแบ่งครึ่งครับ ฮำ 2 กิโล หมักไว้ตกมื้ออื่นพี่น้อง ตกพรุ่งนี้ ลำ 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 1 กิโล มื้อนี้บ่มีแต่ไอ้กะทิใส่พี่น้อง เดี๋ยวไปผสมมื้ออื่นกะทิ ขนมปัง ปังปั่นหนึ่งถุงพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เป็นแยมโรลพี่น้อง อันนี้แยมโรลซื้อสั่งมาจากโรงงานเขา กินได้พี่น้อง อันนี้ของที่คัด เขาคัดเกรด มันบ่งาม คนกินได้ ขนมปังดีเลยพี่น้อง ประมาณกิโลหนึ่งพี่น้อง ใส่ปลาอยู่นำ <coughs> หอม หอมหวาน หวานเปรี้ยว หมักไว้เย็นพี่น้อง มันมีเครื่องปั่นที่ใส่มือคนเนาะครับ มือคลุกเคล้าเอา แยมโรล แยมหวานพี่น้อง แยมหวาน หวานเปรี้ยว เปรี้ยว ขยำ ขยำให้มันเข้ากันพี่น้องนะ จะไปเบิ่งตอนแล้ว ขออนุญาตครับ ขนมปังนี่ดีๆ กินได้เด้อพี่น้อง เพียงแค่ว่ามันบ่งามก็เลยคัดออก กิโล 20 บาท ซื้อมาแต่ สั่งมาแต่โรงงานกรุงเทพฯ พี่น้อง เดี๋ยวผมจะคลุกๆ แล้วสิหมักไว้ มื้ออื่นไปตกครับ มีสามอย่างนะพี่น้อง ใส่สามอย่าง แต่ขาดกะทิกล่อง มื้ออื่นนี้ใส่กะทิกล่อง ผสมแทนน้ำครับ เพิ่มกะทิเข้าไปจะได้หอมๆ น้ำผลไม้ก็มีอยู่พี่น้อง แต่บ่ใส่ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาว ผมจะเน้นไปทางหวานๆ หอมหวาน เอาเคมีเล่นเคมีพี่น้อง <coughs> ผลไม้ธรรมชาติเดี๋ยวไว้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้ปลามันกินเหยื่อยาก มันต้องเน้นกินหอมๆ หอมแล้วก็รสหวาน หวานเปรี้ยว ปลาอาจจะมักอยู่พี่น้อง นะ เดี๋ยวยังชมกันต่อพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ผสมเสร็จ พร้อมผสมน้ำตกได้เลยพี่น้อง ขนมปังปั่น ลำ แล้วก็แยม แยมโรลใส่หวานพี่น้อง รำ 1 กิโล ขนมปังปั่นประมาณ 7 ขีด แล้วก็แยมโรล 1 กิโล หน้าตาเป็นจั่งซี้ มื้ออื่นพร้อมผสมตกเลยพี่น้อง มื้ออื่นก็สิใช้ไอ้กะทิกล่องหนึ่งกล่องครับ ผสมใส่กับน้ำนิดนึง เอาพอเหนียวๆ เพราะว่าผมไปตกน้ำไหลนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ไป จั่งไปลุ้นกันมื้ออื่น นี่นะพี่น้อง แยมบลู แยมไส้หวาน แยมไข่ ออกคล้ายๆ แยมไข่ครับพี่น้อง ผสมสด แต่บ่สดหมักคืนหนึ่งครับ มื้ออื่นตก มื้ออื่นไปผสมน้ำใส่กะทิ กะทิหนึ่งกล่อง ผสมน้ำนิดหน่อย เอาพอเหนียว ตกได้ มื้ออื่นลุ้นกันพี่น้อง หมานบ่หมาน รอชมครับ เรียบร้อยพี่น้อง พรุ่งนี้พร้อมตกครับ รำ ขนมปัง แยมโรล มื้ออื่นพร้อมตกพี่น้อง ปิดฝาไว้แน่นๆ